สวัสดีค่ะ ดิฉันนางณัฐินี สวิสัยค่ะ ผู้ช่วยเจ้าพนักงานเทศกิจสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลมาบยางพร วันนี้จะมาพูดในหัวข้อเรื่องบทบาทและหน้าที่ด้านการจราจรค่ะ ในพื้นที่รับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลมาบยางพร มีสภาพการขยายตัวของเศรษฐกิจเป็นไปในทิศทางก้าวกระโดด ส่งผลให้มีการหลั่งไหลของประชาชนในภูมิภาคต่างๆ ของประเทศเข้ามาประกอบกิจการอย่างมากมาย ส่งผลให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดในชั่วโมงเร่งด่วน ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนนได้ง่าย เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้กับประชาชน ผู้ใช้รถใช้ถนน ในพื้นที่ตำบลมาบยางพร ประกอบกับเป็นอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลมาบยางพร ซึ่งต้องรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อย ในการดูแลการจราจร และส่งเสริมสนับสนุนหน่วยงานอื่นในการปฏิบัติหน้าที่ เจ้าหน้าที่เทศกิจได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเจ้าพนักงานจราจร ในการดูแลการจราจรในพื้นที่ที่มีการจราจรหนาแน่น มีหน้าที่สำคัญเช่น การควบคุมจราจร ช่วยเหลือ และการให้คำแนะนำแก่ผู้ใช้ถนน ในการจราจรและแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ และช่วยรักษาความปลอดภัยให้กับผู้ใช้ถนนและนักเรียน โดยทั่วไปงานเทศกิจจะปฏิบัติร่วมกับเจ้าพนักงานจราจรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมการจราจรและลดปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น สิ่งสุดท้ายนี้สิ่งสำคัญในการลดจราจรติดขัด การปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด มีน้ำใจบนท้องถนน เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างสังคมจราจรที่ดีและปลอดภัย ช่องทางการติดต่อนะคะ หากสอบถามสามารถติดต่อมาได้สำนักงานปลัดค่ะ งานเทศกิจองค์การบริหารส่วนตำบลมาบยางพรค่ะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 038-026-828 ต่อ 117 ค่ะ